คุณเคยได้ยินคำว่า ชีวิตกลับตาลปัตรไหม
โอ้ยขนลุกว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอย่างดีอ่ะ
อืม เฮ้ย เอ้
นั่นแหละ
ย
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้
นางสาวลลิตาเทียมมาศนักโทษหมายเลข แปดศูนย์สี่แปด
อืม
ต้องโทษจำคุก สี่ ปี ในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
มีน้ำตาจะไหล
คุณเบลครับ ถึงคุณจะบอกว่า ยานั้นมันไม่ใช่ของคุณนะครับ แต่จากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันก็ ผมก็ดิ้นยากครับ ผมแนะนำในฐานะทนายแล้วกันนะครับ คุณควรจะรับสารภาพ เพื่อลดโทษให้ได้มากที่สุดครับ
อึ้งกันหมด <laughs> เงียบมาก
จริง ตื่นเต้น
อุ้ย
เอ้ยฉากนี้ฉากนี้ เอ้
อุ้ย
อุ้ย
ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วเขามาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
เจ้าของ
ย
ตัวจี๊ด
ภาพจำยังชัดเจน
โคตรตึงอ่ะ
ตัวจี๊ด
ฉากนี้บอกเลยว่าถ่ายกันนานมาก
เอ้
อุ้ย
ย
เอ้าอึ้งเอง
เล่นเอง
เออเล่นเอง
ไอ้นักโทษนม
เล่นเอง
อึ้งเอง
แกทำพื้นเลอะหมดแล้ว
เฮ้ย
เช็ดออกให้หมด
เอ
เอ
เ
อ
อ
ออ โห
ใครบอกให้ใช้มือ
นี่ยังโหด
เลีย
เอ้ยสามวิ่งสามวิ่ง เขาจะไปละโดน
เออ โห
เอ้
ยโคตรเจ้าถิ่นอ่ะ
ย โอ้โห
เบื้องหลังไทยตะกี้
อุ้ย
จ๊ะเอ๋
โห โคตรเทเลอร์อะ
ลองดูล่าง
ตัวว่าแล้ว
สมองอะไรยัง
นี่
นี่
ยังรอ
ไปทำอะไรใต้โต๊ะอะ
นั่นแค่สิบเก้าแผล ติดคุกคดีฆ่าคนตาย ใช้มีดแทงไปสิบเก้าแผล ขนาดผู้คุมอะนะ ยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับมันเลย ถ้าใครไปมีเรื่องกับมันอะ มันกัดไม่ปล่อย
เอ
โอ้
จนคน
ย
อ
ตั้งฉายาว่าไอ้หมาบ้า
โคตรดิบอ่ะ
ดิบปะ อืม
รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรอยู่
นี่แม่แม่
ถ้าไม่เห็นกับตัวเอง
โดนแม่ดุ
ก็สงสารครอบครัวตัวเองบ้าง
อยู่ที่นี่โอเคไหม พี่กินอิ่มนอนหลับหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้อย่างซึ้ง อย่างซึ้ง
น้ำตาจะไหลน้ำตาไหลไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
makeup makeup หาย
อุ้ยฉากนี้จ้า
อุ้ยเอาละ
โอ้
อู้ <laughs> รุนแรงเกิน
มีเรื่องอยากให้ช่วย
โอ เอ็ม จี
เออ ไหนชีมอง
คิดดีแล้วเหรอ ที่มายุ่งกับไอ้หมาบ้าอย่างฉัน
เอ้ยโอ
ไม่กลัว
อย่านะคะ
เอาละเอาละ
อย่านะคะ เออ
โอ้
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 เอ็ม
ย
เออ
โอ้
อุ้ยฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้แต่ฉากนี้ยังสู
เอ้ย ตอนกูร้องไห้เลยอ่ะ เอ้ย อืม อ่า
มีคนลุกว่ะ
อุ้ย อุ้ย
เออ เฮ้ยเธอ เหมือนหน้าตาเหมือนมันมากเลย เออ
อืม
โอ้
จบยัง
น้ำตาจะไหล
น่าจะมีน่าจะมีต่อนี่ว่า
จะไหล รู้สึกไงบ้าง
Coming soon.
รู้สึกไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่า สุดยอดมากๆ รู้สึกไงบ้างคะ อุ้ยน้ำตาจะไหล
ใช่รู้สึก
ซาบซึ้ง
อยาก
โอเค อย่างแรกเลยคือคิดตกใจกับเอ่อผลงานที่ออกมาแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม clairebell ด้วยนะคะ
นี
ใช่ค่ะมันดีมาก
่
รู้สึกว่าทุกคนเก่งมากแบบว่าเล่นออกมาแล้วแบบ energy energy โอ้ยขนลุกซู่แบบโอ้ยฉากนั้นนะฉากนั้นนะ <laughs> เก่งมากค่ะแล้วก็อยากให้ฝาก ทุกคนติดตามเรื่อยๆนะคะแบบว่าทุกคนตั้งใจจริงกันจริงๆ
ครับก็คือเอาจริงนี่ขนลุกตลอดเวลาตั้งแต่ดูนะเป็นอะไรที่เหมือนเราภูมิใจเนาะเราก็ทุ่มเทกันถ่ายถ่ายหลายวันอยู่ แล้วผลงานออกมาแบบอุ้ยจึ้งขนลุกก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผม ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
คือ
<coughs> ขอโทษค่ะทุกคนที่ได้จังหวะ ค่ะ ความรู้สึกของหนูก็คือแบบ เอาจริง ๆ หนูก็แบบแอบไปดูทุกฉาก แต่พอเอามารวมๆกัน อุ้ยมันแบบ มันแบบ impact เรามากกว่าที่เราคิดอีก สุดยอด แบบที่จริงอาจจะร้องไห้แต่ก็ต้องฮึบเอาไว้ก่อน
ไม่ได้ต้องถือต้องถือ
อืมต้องฮึบไว้ก่อนอะไร มันจะมีบางซีนที่แบบโอ๊ยอย่างกระทบจิตใจเรามากเลยมันแบบ impact เรา อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
รู้สึกแบบภูมิใจในแบบทุกๆคนมากๆ เพราะว่าเราแบบเหนื่อยกันมากๆ แล้วเราก็ตั้งใจทำมากๆทั้งพี่ใหม่ทั้งพี่เต๋อแบบทุกคนอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วแบบ เราไม่ได้เห็นผลงานหนูก็ไม่ได้เห็นเลยค่ะ แล้วพอมันมาเห็นรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันดีมากๆมันบรรยายออกมาไม่ได้เลย แต่ว่ามันแบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ใช่ค่ะ
ค่ะพวกพวก
ครับ
ฝากทุกคน
เราทุกคนก็เต็มที่กันมาก ๆ ตอนถ่าย
ฝากแคร์เบลด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ฝากแค clairebell นะคะ
ขอบคุณค
ไปดูให้เรากันเย่อะๆ
ะ
ไปซับน้ำตาก่อน